เรือพนมพระวัดกงตากตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเรือลากขนาดใหญ่ ปีนี้เปลี่ยนสี ทุกปีจะเป็นสีเหลือง ปีนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกต วัดกงตาก ดับไฟสวยงาม สมโภชวันไหนคะ วันที่สิบ